เอ๊ะ EP 2นะทุกคน เอ๊ะทำไมมันมืดลงเนี่ย เราต้องไปออกจากโรงพยาบาลกันไหมน้อง ใช่ หนูตื่นขึ้นมาแล้วก็ดีขึ้นนะ ไหนไปดูสิ เอ๊ะสองคนนั้นหายไปไหนอ่ะ อาจจะอยู่โรงพยาบาลอื่นก็ได้ เอ๊ะ ที่นี่มันไม่คุ้นเลยอ่ะ เอ๊ะ ใช่แล้ว มันมีตึกใช่ไหม นี่แหละ มีตึก ไม่มีตึกเลย ใช่แล้ว อยู่ความฝันนี่นะ เมื่อตอนนั้นอยู่ความฝันนะ เวลาก็เดินได้ดีมาก ดีขึ้นมาเลยอ่ะ ที่จริงแล้วเราจำได้ไหมอ่ะเธอจำได้ไหมอ่ะจำไม่ได้เลย ฉันจำได้นิดหน่อยอ่ะ ฉันจำได้ว่าฉัน ขี่รถจักรยานแล้วโดนรถชนตายเลยอ่ะ เฮ้ย เหมือนกันเลยพี่หนูขับรถตามติดตูดพี่มา เออใช่ว่ะ มันเริ่มแปลกมากเลยนะ แต่จักรยานแต่ รถเราก็ยังอยู่ทุกคนก็ยังอยู่สงบสุข แล้วสองคนนั้นหายไปไหน ต้องไปดูในชีวิตจริงแล้วล่ะ ดีนะที่ฉันมีแจ็คแพ็คใหม่ เอ๊ะสองคนนั้นหายจริงๆด้วย มันอาจจะอยู่โรงพยาบาลอื่นใช่ไหมล่ะ แต่สองคนนั้นมันเขาบอกว่าเขาชอบบ้านหลังนี้มาก แต่เอ๊ะสองคนนั้นออกไม่ได้เหรอ อาจจะเป็นได้ หรือสองคนนั้นอยู่โรงพยาบาลอื่นก็ได้นะ เมืองนั้นมันตำนานเลยอะออกไม่ได้เลยอะ มันเกิดอะไรขึ้นเวลาก็เดินแบบปกติ แต่ที่ไม่ปกติก็คือความฝันนั่นเอง น่ากลัวมากเลยในความฝันน่ะ ฉันต้อง โอ้ยดีนะที่ฉันออกได้บ๊ายบายนะทุกคน ติดตามเราด้วยเด้อ